สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้มาครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับเมื่อประจำวันที่ สิบสาม นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ผมก็ จะให้ในสามนอยเนาะหลักๆหลักๆจะสามนอยก็คือนอยรอบ พิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับส่วนแนวทางรอบเฉพาะกิจนะครับก็อาจจะมีพี่ๆบางท่านที่นำไปเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้เฮงๆนะครับปังๆก็แล้วกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ เกือบหลุดนะครับใช้คำว่าเกือบหลุดนะครับผม แล้วก็สามตัวของเราเนี่ย เกือบสามตัวตรงนะครับเกือบสามตัวตรงนะครับแต่ถ้าเกิดใคร ใครจับ หลักร้อยนะครับเป็นสี่นะครับแล้วรูด รูดสามตัวเนาะ แต่ก็ยังว่าแหละสามหนึ่งผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับเพราะว่า รอบ วี ไอ พี นี่ออกสี่ สาม สี่ สาม หนึ่งนะครับผมให้สี่ สาม สอง สี่ สาม สี่นะครับพี่ๆผม ยังเสียดายไม่หายเลยนะครับเนาะยังเสียหายยังเสียดายไม่หายเลย นะครับเพราะว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์เข้ามาว่า เสี่ยงเสี่ยงโชคแต่สี่สามสองนะครับไม่ได้เอาไม่ได้เอาสี่สามหนึ่งเนาะ เอาแต่สี่สามสองกับสี่สามสี่นะครับเนาะก็ น่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะน่าเสียดายผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมเนาะไม่ได้เจาะไว้ให้เจาะไว้ให้สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้าออกสามหนึ่งซะงั้นนะครับพี่ๆดูดู ข้ามไปได้ไงนะครับข้ามไปได้ไง ส่วนสองเนี่ยถ้าเกิดไม่นับรอบรอบเฉพาะกิจหลุดนะครับถ้าไม่นับรอบเฉพาะกิจนี้หลุด นะครับส่วนสามเนี่ยมาแค่ในรอบ วี ไอ พี สายวิ่งสายรูดนี้มาตรงๆนะครับสามหนึ่ง นะครับผมส่วนรอบพิเศษนี่หลุดนะครับผม รอบพิเศษเนี่ยผมสังเกตดูน่าจะ แบบเด้งบนเด้งล่างเนี่ยมามาสองวันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้น่าจะเป็น แปดสี่ แปดห้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ห้าบนห้าล่างเนาะแล้วก็แปดบนแปดล่างเอ้ยแปดบนแปดล่างนะครับเมื่อวานนี้วันนี้ศูนย์บนศูนย์ล่างในรอบพิเศษนะครับเฉพาะในรอบพิเศษนะครับรู้สึกว่าเขาจะมาแบบนี้ถ้าเกิดใครรูดศูนย์มาเนี่ย น่าจะยิ้มนะครับเนาะแต่ว่าแอดลองให้เด่น สามกับสองไปรูดสามไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับมาแค่รอบเดียวเอง สายวิ่งสายรูดนะครับสามตัวได้แค่เสียวนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแอดก็ขอฝาก สำหรับบ้านนะครับเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็ขอแนะนำบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะก็เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผมเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับในสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับพี่ๆแอดก็ขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะครับหรือว่ามีโชคลาภนะครับกับช่องแนวทางหวยลาวบ่าวหลองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพราะบางครั้งนะครับพี่ๆบางครั้งเนี่ยผม คือคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรนะครับก็คือ บางทีเราทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับเนาะบางทีนะครับทำงานไปแล้วนะครับเวลาพักเบรกนะครับผมมาเปิดอ่านดู ดูคลิปนะครับแนวทางหวยก็เห็นคอมเมนต์พี่ๆนะครับเนาะขึ้นมาผมก็ดีใจนะครับจริงๆนะครับนี่พูดจากใจนะครับพี่เนาะก็ดีใจนะครับผม บางครั้งเนี่ยถึงคนติดตามเราจะเยอะนะครับแต่คนดูแค่หลักพันนะครับผมเนี่ยไม่ได้ขออะไรขอแค่ว่าแนวทางมานะครับพี่ๆขอแค่แนวทางมานะครับเนาะถึงคนจะติดตามเยอะแนวทางไม่เข้าผมก็ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีใจไม่ค่อยภูมิใจนะครับแต่ถ้าเกิด แนวทางเราเข้าเนี่ยคนจะดูไม่กี่คนก็ช่างนะครับแต่ขอแค่แนวทางเข้าเนี่ย เราก็ดีใจแล้วนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้พูดเยอะแล้วนะครับเนาะก็อย่าว่ากันนะครับพี่ๆพูดเยอะแล้วนะครับวันนี้ผมให้นะครับพี่ๆในสูตรนี้ผมให้วิ่งไปที่หนึ่ง ส่วนสายลูดนะครับสายลูดเนี่ยผมฟันไปที่เลขเจ็ดนะครับพี่ๆ เน้นนะครับรอบปกติ รอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับพี่ๆเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ วิ่งหนึ่งรูดเจ็ดนะครับเน้นรอบปกตินะครับผม ผมให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับพี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับสำหรับตัวเจาะ ส่วนในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆ ก็จะเป็นนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหก นะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบสามเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพี่ๆ ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆหลายท่านเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแอดก็ไม่อย่างที่บอกนะครับแอดไม่ขออะไรขอแค่กำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเนาะนะครับขอแค่กำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับบางครั้งอย่างที่ผมบอกผมทำงานมาเหนื่อยๆนะครับเปิดมาดูคลิปนะครับเห็นพี่พี่ๆคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจหรือว่า แนวทางเข้านะครับพี่ๆก็คอมเมนต์นะครับแอดก็ ดีใจนะครับพี่ๆดีใจจริงๆอันนี้พูดพูดจากใจนะครับผมเนาะนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่เป็น ที่เป็นกำลังแรงใจนะครับพี่ๆเนาะที่เป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นในในช่อง ในกลุ่มหรือว่าในในไลน์ก็จะเป็นพี่ติ๋วแล้วก็พี่ออนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแอดตลอดเนาะถ้าเป็นในช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะถ้าเป็นช่องทาง YouTube ก็จะเป็นคุณพินกินเที่ยวนะครับผมแล้วก็แอดรันนะครับพี่หลิวพารวยนะครับแล้วก็พี่ยานะครับแล้วก็ หลายท่านเลยนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ผมอย่างที่บอกนะครับเนาะ นะครับก็กำลังแรงใจคือสำคัญที่สุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดนะครับเนาะถ้าเกิดท่านใดบางครั้งก็เข้าใจเนาะบางทีเราก็เวลาว่างอาจจะไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าแนวทางหวย แนวทางหวยเนี่ยผมก็ลงทุกวันวันละ สามสี่ คลิปนะครับพี่ๆอาจจะไม่มีเวลามารับชมนะครับนอกจากคนที่ชื่นชอบจริงๆนะครับเนาะอันนี้ก็เข้าใจนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะที่ยังแบ่งเวลามา แบ่งปันนะครับให้กำลังใจแอดนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นพี่ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับก็ขอให้นะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมเนาะ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ